สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมมีวิธีการตั้งทุ่นนะครับ ง่ายๆนะครับ ขึ้นชุดสายหน้าชุดเดียวนะครับ สามารถตกได้ทั้ง balance แตะ ไม้ตายและก็กินดิบนะครับ แค่ขยับ stop line นะครับ สามารถตกได้ทั้ง 3 วิธีนี้นะครับ ในชุดสายหน้าเดียวนะครับ ไม่ต้องมัดใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมมีวิธีการทำอย่างไรนะครับโอเคนะครับ ครับผมก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมชุดสายหน้าเดียวนะฮะสามารถตกได้ 3 วิธีนะครับ ก็คือเวลาผมไปบ่อเหมาเนี่ยฮะผมจะ ขึ้นด้วยชุดสายหน้าการตก balance ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ของบ่อนะครับ ว่าจะไปเล่นกินดิบ หรือว่าไปเล่นไม้ตายนะครับ ในชุดสายหน้าเดียวนะครับ คือง่ายๆครับผมขี้เกียจจะไปตัดแล้วไปตั้งใหม่นะฮะมันเสียเวลานะครับ ก็เลยหาวิธีนะในการ ตั้งทุ่นเพียงแค่ชุดเดียวนะครับ สามารถตกได้ 3 ลักษณะ ก็จะมีไม้ตายกินดิบแล้วก็ balance นะครับ แต่เวลาผมไปบ่อนะครับ ชุดสายหน้าชุดแรกที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นชุดการตก balance นะครับ เพราะว่าปลาช่วงเช้าเนี่ย อะไรมันก็กินนะครับ ชุดสายหน้าแบบไหนมันก็กินนะครับ ถ้าปลามันเยอะนะปลามันเยอะยังไงมันก็กินนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการขึ้นสายหน้านะครับ ก็ ตอนแรกนี่ผมจะตั้งเป็น balance ก่อนนะครับ ตั้ง 5 ตก 2 นะครับ ก็โดยชุดสายหน้านะครับ ก็สายจากปลายคันนะครับ ก็มี stop line ตัวบน 2 ตัวนะฮะ แล้วก็ที่เสียบทุ่นตัวทุ่นนะครับ แล้วก็ stop line ตัวล่าง 2 ตัวนะครับ มาชุดตะกั่วนะครับ ชุดตะกั่วก็จะเป็นชุดตะกั่วท่อนะครับ มี stop line ตัวบน 1 ตัวนะครับ เอาไว้ล็อกตัวตะกั่วนะจะล็อกก็ได้หรือว่าจะทำเป็นตะกั่ววิ่งก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีท่อพันตะกั่วนะครับ แล้วก็ลูกหมุนตัวเล็กนะลูกหมุนตัวเล็ก 1 ตัว ชิ่งหน้าก็ 10 เซนนะครับ ตะขอเบอร์ 1นะครับ มี stop line ไว้ 1 ตัว ไว้กันฟันปลานะครับ ก็ตอนแรกนี่จะตั้งเป็น balance ตั้ง 5 ตก 2 ก่อนนะครับ ก็วิธีการตั้ง balance นี่ผมได้ทำไว้หลาย ๆ คลิปแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการตัดตะกั่วไปแล้วนะครับ ตั้งไว้ที่ 5 ข้อ 4 ครับ ประมาณนี้นะครับ5ข้อสีนะฮะ ตะกั่วลอยอยู่นะครับตะขอลอย ประมาณนี้นะครับ ตั้ง5ตก2นะครับก็ใส่ ยางลบ แล้วก็รูด stop line ขึ้นเลยนะครับ ตั้งไว้ที่2ข้อสีนะครับตั้ง5ตก2ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับตั้ง5ตก2นะครับก็เป็น balance แตะทั่วไปนะครับ balance แตะตั้ง5ตก2นะฮะยางลบ ก็เปรียบเป็นอาหารนะครับนี่ฮะ ตะกั่วลอยนะครับ ปึ๊บเนี่ยตั้ง5ตก2นะครับ ประมาณนี้นะครับตั้ง5ตก2นะครับเป็น balance แตะนะครับตั้ง5ตก2เอาละครับ มาถึง วิธีการนะครับที่ผมบอก ตอนแรกนะครับว่าเพียงแค่รูด stopper ขึ้นอย่างเดียวนะครับสามารถตกได้ทั้ง ไม้ตายและกินดิบนะครับมีวิธีอย่างไรนะครับง่ายๆครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ นำชุดตะกั่วนะครับมาทบนะครับ ทบเข้ากับตัว stop line ไว้นะครับนี่ฮะ ทบอย่างนี้นะครับทบ stop line ปึ๊บ นะฮะตัวทุ่นไม่เกี่ยวนะครับแล้วดึงตัว stop line นะครับตัวบนนะครับ ให้มาเท่าตัวตะขอเลยนะครับ ตัวบน2ตัวนะ ส่วนตัวล่างเนี่ยเราจะดึงแค่ตัวเดียว แค่นี้ฮะเห็นไหมครับ ทบ สาย ปุ๊บเนี่ยฮะตัว stop line ตัวล่างเราทิ้งไว้1ตัวนะฮะเผื่อเราจะกลับมาตกเป็น balance นะครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็จะกลายเป็น ตกกินดิบได้เลยนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นกินดิบยังไงนะครับ โยนลงน้ำเลยครับ เลย เดี๋ยวผม เนี่ยฮะเป็นลักษณะของกินดิบ เดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้ดูนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวยางลบนะครับกับตัวตะกั่วนะฮะจะห่างกันครับเป็นลักษณะตัว J นะครับ ปึ๊บนี่ฮะส่วนตัวทุ่นเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาเป็น7ข้อสีนะครับจะเพิ่มขึ้นมาจากที่เราตั้งตะกั่วครั้งแรกเนี่ย5ข้อสีใช่ไหมครับมันจะมีสายหน้ากับตัวตะขอล้างไว้นะครับอีก2ข้อสีนี่จะกลายเป็นลักษณะการตกกินดิบ ตั้ง7นะครับ ตั้ง7ตก7นะแค่นี้ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะกลายเป็นลักษณะกินดิบนะครับตั้ง7ตก7ทำไมมันถึงเป็น7ข้อสีใช่ไหมครับเพราะว่าเราชั่งทุ่นครั้งแรกเนี่ยเราชั่งทุ่นกับตะกั่วเนี่ยมันจะมีสายหน้ากับตัวตะขอด้วยนะครับทำให้มันเป็นการตั้ง5นะครับพอเรา ขยับตัว stop line ขึ้นเพื่อให้มันเป็นกินดิบเนี่ย น้ำหนักของสายหน้ากับตัวตะขอมันหายไปนะครับทำให้ตัวทุ่นมันโผล่ขึ้นมา7ข้อสีเพิ่มมาเป็นอีก2ข้อสี ก็จะเป็นกินดิบเหมือนกันนะครับแต่เป็นกินดิบแบบตั้งสูงนะครับตั้งไว้7ข้อสี ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปถ้าเราจะทำให้มันเป็น ไม้ตาย ไม้ตายก็ง่ายๆครับไม่ต้องขยับ stop line สักอย่างเลยนะครับแค่เอาตะกั่วมาเพิ่มที่ ตัว ที่พันตะกั่วนะครับเราใส่ตะกั่วเพิ่มให้เป็นตะกั่วหนักเลยนะครับ ผมใส่เข้าไปเลยเยอะๆเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วโยนลงน้ำดูครับ มันจะกลายเป็นลักษณะของไม้ตายเลยนะครับนะฮะไม้ตายตั้งที่1ข้อสีนะครับนี่เป็นลักษณะไม้ตายเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาประมาณ1ข้อสีนะฮะ มาดูชุดตะกั่วนะครับ ชุดตะกั่วนอนพื้นนะครับ ยกจากพื้นนะฮะนอนพื้นนะครับนะฮะตัวตะขอนะฮะ นี่ฮะชุดตะกั่วนอนพื้นนะครับ แค่นี้นะครับนี่ฮะเป็นไม้ตายแล้วนะครับเป็นลักษณะของไม้ตาย ประมาณนี้นะครับ ครับผมมาสรุปหลักการง่ายๆนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยเราตั้งเป็น balance ก่อนนะครับ balance แตะนะครับตั้ง5ตก2หรือว่าจะตั้ง5ตก3อะไรก็ได้ครับแล้วแต่นะครับแล้วก็วิธีการที่จะทำให้เป็นกินดิบหรือไม้ตายนะครับก็คือการนำชุดตะกั่วนะครับ งอเข้ามาหาชุด ตัวทุ่นนะครับปึ๊บนะฮะแล้วก็เอาตัวตะกั่วนะครับมาเทียบกับ stop line นะครับปึ๊บแล้วดึงชุด stop line ชุดตัวบน2ตัวนะครับให้มาเท่ากับตัวตะขอ ให้มาเท่ากับตัวตะขอปึ๊บ ส่วน stop line ตัวล่างดึงขึ้นมาแค่ตัวเดียวนะครับทิ้งไว้1ตัว เผื่อเราจะกลับมาเล่นเป็น balance เหมือนเดิมนะครับ นะฮะแค่นี้ครับก็ได้แล้วนะครับก็ถ้าจะตั้งเป็นกินดิบก็ไม่ต้องใส่ตะกั่วแต่ถ้าจะตั้งเป็นไม้ตายก็ใส่ตะกั่วหนักเข้าไปเพิ่มก็จะเป็นไม้ตายแล้วนะฮะแค่นี้ครับ หลักการง่ายๆนะครับก็สามารถ ทำชุดสายหน้าเดียวสามารถตกใน3ลักษณะได้นะครับส่วนลักษณะกินดิบนะครับมันจะยกสูงขึ้นมาเป็นอาจจะเป็น7ข้อสีหรือ6ข้อสีนะฮะเนื่องจากตัวระดับน้ำเนี่ยมันมีแรงดันนะครับแล้วก็ชุดสายหน้ากับชุดตะขอเนี่ยเรามันจะนอนพื้นทำให้น้ำหนักมันหายไปนะครับทำให้ตัวทุ่นเนี่ยที่เราตั้งไว้5ข้อสี ตอนที่เป็น balance นะครับมันจะทำให้มันยกขึ้นมาอาจจะเป็น6ข้อสีหรือ7ข้อสีแล้วแต่ ตัวทุ่นนะครับ ว่าตัวทุ่นเราสามารถลอย รับน้ำหนักได้แค่ไหนนะครับ ก็หลักการก็มีแค่นี้นะครับ วิธีการทำชุดสายหน้าเดียวให้สามารถตกใน 3 ลักษณะได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆนะครับ ไม่มากก็น้อยก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ ก็ คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งด้วยนะครับ ในช่องก็จะมีวิธีการตกปลาในลักษณะต่างๆ เอามาลงไว้มากมายนะครับ ตอนนี้น่าจะเกือบๆ 90 EP แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็เข้าไปดูกันได้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ